ผมอยากจะบอกว่าเราควรชื่นชม Elon Musk เขาไม่ทำเพื่อ Tesla นะเขาทำเพื่ออเมริกาจริงๆ คุณรู้ไหมถ้าเขาไม่ทำสิ่งที่เขาทำอยู่อเมริกาเจ๊งนะเขากำลังทำสิ่งที่ไม่มีใครเคยเคยกล้าทำคุณรู้ไหมครับว่าค่าใช้จ่ายของรัฐบาลอ่ะส่วนใหญ่คือที่อะไร
พนักงาน
พนักงาน
นี่คือสิ่งหนึ่งที่คุณ Elon Musk ทำก็คือพยายามที่จะยุบอะไรที่มันไม่มีประสิทธิภาพ
ยุบกระทรวง ยุบกระทรวง ยุบกระทรวงไล่ออกข้าราชการ
ค่ะ
เพราะหลายๆข้าราชการอะว่ามันไม่ทำอะไร
แต่มันทำให้เขาถูกแอนตี้หนักเลยค่ะคุณ ซี เค
แล้วไงอะเงินภาษีประชาชนอะอืม
หุ้นที่ตกหนักมากๆเนี่ยคุณ ซี เค มองยังไง
คนที่ตกหนักมากๆมันไม่ได้มาจาก protest อะครับคนที่ตกหนักมากๆมาจากสิ่งที่เรียกว่า tariff เพราะว่าเขาอยากที่จะให้ ยู เอส อะเป็น consumer ที่ได้เปรียบมากยิ่งขึ้น ถ้าคนส่วนเยอะไม่ชอบอีลอนอีลอนไม่ชนะเลือกตั้งหรอกทรัมป์ไม่ชนะเลือกตั้งหรอกเจ็ด swing state นะ all I have to say เจ็ด swing state numbers don't lie
ดังนั้นคุณ ซี เค มองว่าคุณ Elon Musk เนี่ยเขาเดินมาถูกทาง
ถูก ถูกทางถูกมาก
เชิญคุณ ซี เค มาเพราะว่าอยากคุยเรื่องวิกฤตของคุณ Elon Musk ที่กระทั่งคุณ
อ๋อ
Elon Musk เองเขาก็ยังเรียกเลยว่านี่เป็น Armageddon ละวันสิ้นโลกในการประชุมกับพนักงานเพราะว่าหุ้นตก
อ๋อ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ Product ก็ยอดขายตก
ครับ
แล้วก็มีเรื่องการถูกโจมตีถูกแบนถูกเผาโชว์รูมเผาสถานีชาร์จเผารถ
อืม
สถานการณ์มันดูน่ากลัวมากผ่านทางสื่อนะคะคุณซี
ครับ ครับ
เค เนี่ยเป็น big fan ของคุณ Elon Musk
เป็นพ่อคนที่สองเลยก็ได้ครับ
น่าจะ เข้าใจเพราะเคยได้ยินคุณคุณ ซี เค บอกว่าอยากเป็นแบบคุณ Elon Musk มีคุณอีลอนมัสก์เป็นไอดอล
ผมรักเขามากครับผมรักเขามากใช่ใช่ใช่แล้วจริงมีหลายอย่างที่เขากำลังทำอยู่เนาะซึ่งผมอยากจะอธิบายคือว่าหนึ่งก่อนนะครับที่ข่าวเขาเขียนอ่ะอย่าไปแคร์เยอะมากนะครับเพราะว่าสิ่งที่สิ่งที่มันโผล่อยู่ในข่าวอ่ะมันอาจจะไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงอย่าลืมนะครับว่าใครชนะเลือกตั้งอย่าลืมจำได้ไหมครับช่วงเวลาทรัมป์กำลังเลือกตั้งอยู่
ค่ะ
ข่าวเนี่ยไม่มีสักหน้าเลยครับเขียนดีเกี่ยวกับทรัมป์ไม่มีสักหน้าเลยนะครับถ้าถ้าข่าวสะท้อนความเป็นจริงจริงๆอ่ะทรัมป์ไม่ชนะหรอกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับทรัมป์เลือกตั้งเจ็ด swing state นะครับเลือกทรัมป์ทุกอันแปลว่าอะไรครับแปลว่าประชาชนส่วนใหญ่นะครับรัก Elon Musk แล้วก็รักทรัมป์แต่คนขี้เกียจใครๆครับสื่อเพราะคนที่สื่อควบคุมด้วย liberal elite Democrat elite ทั้งหลาย Bloomberg ก็เป็นตัวอย่างนะครับโคตร Democrat นะครับ New York Times โคตร Democrat Wall Street Journal โคตร
ค่ะ
Democrat นะครับคือพวกนี้คุณโคตรถูกโคตร Democrat เขาไม่เขาไม่ชอบอีลอนอยู่แล้วเขาก็เลยพาดข่าวทำให้ทำให้มันดูไม่ดีแต่ในความเป็นจริงแล้วผมประชาชนส่วนใหญ่รัก Elon Musk นะ so ผมว่าอย่าอย่าคิดว่าข่าวคือความเป็นจริงครับสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์คืออะไรครับโดนัลด์ทรัมป์ตอนช่วงเลือกตั้งครับโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยไม่ไปหาข่าวเลยโดนัลด์ทรัมป์ไม่หาข่าวเลยนะ Screw the ข่าวข่าวไม่รักใช่ไหมไม่เป็นไร ผมหาสิ่งที่เป็นเสียงของประชาชน และสถานที่ที่ประชาชนฟังจริงๆดีกว่า podcast ตอนนั้นทรัมป์ก็เลยออกอะไร podcast อ่ะโจโรเกนเล็กซ์ฟรีแมนอะไรว่ากันไปนะครับ ออกหลายๆ podcast มากๆและนั่นแหละคือเสียงของประชาชนจริงๆ เพราะคนดูอ่ะเขาไปดูข่าวกัน อ่ะคนเสพข่าวอาจจะอ่ะคนไทยอาจจะเสพข่าวของคนต่างชาติแล้วกันว่ากันนะ แต่คนที่อยู่อเมริกาจริงๆอ่ะ Gen Z อ่ะ Gen Z Gen Y Gen X อ่ะ ไม่เสพข่าวแล้ว เพราะเขารู้ว่าข่าวคือ propaganda ข่าวเขาจงใจที่จะทำลายทำลาย Elon Musk คุณคุณลองหา หัวข่าวที่ดีเกี่ยวกับ Elon Musk ใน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 บูมเบิร์กให้หน่อยสิ คุณลองหาหัวข่าวที่ดีกับโดนัลด์ทรัมป์จากบูมเบิร์กจาก Wall Street Journal ให้หน่อยสิ ไม่มี there's nothing like that
อันนี้คุณซีเคบอกว่านี่คือสงครามสื่อ
มันมันไม่ได้สงครามแล้วผมว่าสื่อแพ้ไปละ สื่อแพ้ไปละสื่อยังไงก็ตายครับ เพราะทรัมป์ชนะเนี่ยนี่คือสื่อตายแล้วต้องจินตนาการนะทรัมป์โดนยิงสื่อยังบอกว่าทรัมป์ไม่ได้โดนยิงเลย คือคุณย้อนเวลากลับไปดูครับ เขาบอกว่ามันมี crackling noise สื่อก็ยังไม่เขียนเลยว่าทรัมป์โดนยิง ก็สื่อเขาจงใจหลอกลวงประชาชนอะและประชาชนก็รู้จับทันอะรู้ตัวทันอะสี่ปีนี้ครับสื่อจะอยู่ตัวยากมาก เพราะทรัมป์รอบนี้มาพร้อมความแค้น เขารู้ว่าพวกมึง ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนจริงๆ so สื่อครับสื่อคงหนักมากๆครับสี่ปีนี้
ค่ะแต่คือถ้าดูจากราคาหุ้นมันไม่น่าจะหลอกมันอาจจะสะท้อนจิตวิทยาหรือว่าความกังวลบางอย่างของนักลงทุน
อืม
หุ้นที่ตกหนักมากๆเนี่ยคุณซีเคมองยังไง
คนที่ตกหนักมากๆมันไม่ได้มาจาก protest ครับคนที่ตกตกหนักมากๆมาจากสิ่งที่เรียกว่า tariff คือเขาต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าทรัมป์ตอนนี้เขากำลังทำสร้าง tariff อยู่ เพราะว่าเขาอยากที่จะให้ ยู เอส อ่ะเป็น consumer ที่ได้เปรียบมากยิ่งขึ้น อย่าลืมนะครับ ยู เอส เป็น consumer ที่ดีที่สุดของโลก ทุกคนต้องเทรดกับ ยู เอส ดอลลาร์ทุกคนต้องเทรดกับ ยู เอส เพราะเรามีกำลังซื้อเยอะ เราลงทุนเยอะ แต่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาดีลที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันไม่ค่อยแฟร์กับ ยู เอส เท่าไหร่ ผมยกตัวอย่างนะครับ คุณไปญี่ปุ่น คุณไปญี่ปุ่นคุณลองหาฟอร์ดสักคันได้ไหม ลองหาสักคันดิ หาเจอสักคันผมกราบตีนเลย ไม่มี ญี่ปุ่นอ่ะมีแต่รถญี่ปุ่น แต่คุณไปอเมริการถญี่ปุ่นเต็มเลยทรัมป์ก็เลยบอกว่า เอ้า รถรถบ้านอยู่เนี่ยอยู่บ้านอะไรเยอะมาก แต่รถของ I เนี่ยไม่อยู่บ้านอยู่เลย ไม่แฟร์ดีกว่า ถ้างั้น I ขอขน ไข่ได้ไหม I ขอขนผักผลไม้ได้ไหม I ขอ I ขอ export พวกนี้ใส่ประเทศอยู่ได้ไหม ไม่ได้เกษตรกร I ก็อยู่ไม่ได้ดิถ้าไง I tariff แล้วกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ทรัมป์อยากที่จะทำครับทรัมป์อยากให้คนที่อยากจะขายของคนอเมริกันเปิดโรงงานที่นี่ เขาเพิ่งขึ้นข่าวเมื่อวานนะครับ บอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ tariff กับทุกรถธุรกิจรถยนต์ ที่ไม่ได้สร้างที่อเมริกาต้องโดน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้า บี วาย ดี อยากจะขายอเมริกาครับ สร้างโรงงานที่นี่ จ้างคนอเมริกัน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่อเมริกา It's good for America. It's a good thing. เพราะอเมริกามีอำนาจในการต่อรองนี่เขาเลือกได้ คือ ผมเป็นลูกค้าที่เจ้าใหญ่ที่สุดอ่ะก็ผมถ้าคุณอยากขายที่นี่ ก็แค่สร้างโรงงานที่นี่จบ ผมว่ามันไม่เห็นเป็นเรื่องไม่ดีนี่ครับ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำด้วยซ้ำไป เพราะว่าเขาต้องเอา tariff เนี้ยมา มาสร้างอำนาจในการต่อรองของตัวเองมากยิ่งขึ้น สุดท้ายผมเชื่อว่า tariff เนี่ยมันจะค่อยๆ fade ลงไป แต่สิ่งที่เขาพยายามที่จะทำคือว่าเขาที่จะหาดีลดีมากยิ่งขึ้นระหว่างประเทศ เพราะเขารู้สึกว่าอเมริกาถูกเอาเปรียบมาตลอดเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
อืมหุ้นก็เลยตกครับ เพราะว่าสิ่งที่ทรัมป์พูดคือ transitional period
อืม
คือทุกขั้นตอนทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะ
มันจะมี transitional period แต่สิ่งที่ทรัมป์ทำอยู่ผมบอกคุณนะครับ ดีกับประเทศโคตรๆดีกับประเทศมากๆนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำอยู่อะทรัมป์พยายามที่จะลดค่าใช้จ่าย คุณรู้ไหมครับว่าต่อปีอ่ะมันมี deficit ต่อปีนะ ต่อปี deficit ของอเมริกาคือสอง trillion หลายคนที่ฟังอยู่ทางบ้านอาจจะไม่เข้าใจว่า what is deficit สอง trillion คือรายได้น้อยกว่ารายจ่ายสอง trillion ลองจินตนาการคุณคือธุรกิจอันหนึ่งนะครับคือธุรกิจแล้วรายจ่ายมากกว่ารายได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณเป็นธุรกิจขาดทุน พอเป็นธุรกิจขาดทุนปั๊บธุรกิจมีสองทางเลือกหนึ่งขายหุ้น ตรงไปตรงมาอ่า raise fund series A B C D E F G แล้วกันไปนะครับ แล้วก็ raise fund เพื่อมากลบจากตรงนี้ deficit แต่รัฐบาลขายหุ้นได้เหรอ รัฐบาลขายไม่ได้ รัฐบาลขายหุ้นไม่ได้เพราะรัฐบาลขายหุ้นไม่ได้ รัฐบาลก็เลยต้องกู้ ก็เลยต้องกู้เป็นตราสารหนี้อเมริกา และทุกวันนี้ครับ ดอกเบี้ยที่มาจากตราสารหนี้อเมริกา มันสูงกว่า defense spending ของอเมริกานะ ก็แปลว่า budget ที่อเมริกาเอาไว้ใช้กับอาวุธอะ
อืม
วันนี้น้อยกว่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายนะ ขนาด budget defense อะคือ budget ที่ใหญ่ที่สุดของโลกอะ
ค่ะ
คือทั่วโลกรวมกันทั้งหมดยังไม่ยังไม่ได้ของอเมริกาเลย แต่ดอกเบี้ยของอเมริกาอเมริกาต้องจ่ายมากกว่า และตอนนี้อเมริกาจ่ายดอกเบี้ย expense มากที่สุดแปลว่าอะไรรู้ป่ะแปลว่าเงินเงินภาษีของคนอเมริกันอะไม่เคยเอามาพัฒนาคนอเมริกันเลย ผมเป็นบุคคลที่ซื้อตราสารหนี้อเมริกาเยอะมาก ผมซื้อเยอะมาก ผมอยู่ไทยนะ แต่อเมริกาเงินภาษีของคนอเมริกันอะจ่ายผมอยู่
อืม
ผมไม่ได้พัฒนาอเมริกาอ่ะผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับเขานะครับ แต่ผมไม่ได้พัฒนาอเมริกา
ค่ะ
ผมไม่ได้ใช้จ่ายที่อเมริกา ผมไม่ได้ทำอะไรที่อเมริกาเลย แต่ผมเอาผลกำไรของคนอเมริกันอะมามาสร้างธุรกิจของผมที่ประเทศไทย กลับกันครับ คนคนที่ถือตราสารหนี้อเมริกาหนึ่งในใหญ่ที่สุดคือใคร จีน อเมริกาเงินภาษีของคนอเมริกันกำลังจ่ายประเทศจีน เพื่อให้จีนสร้างอาวุธและสร้างสงคราม ในเชิงของ เอ ไอ แข่งกับคนอเมริกัน ส่วนเขาผมผมถามหน่อยว่าจำเป็นไหมที่ต้องลดค่าใช้จ่าย เพราะถ้าลดตรงนี้ไม่ได้ครับ แปลว่ามันก็จะยังไงก็ต้องมี inflation ทำไมดอกเบี้ยถึงสูงขนาดนี้ทำไมดอกเบี้ยถึงเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์วันนี้ตราสารหนี้อเมริกา เป็นเพราะ inflation มันสูง inflation มันสูงเป็นเพราะอะไร เพราะว่าอัตราของการสร้างเงินของรัฐบาลมันมากกว่าอัตราของการสร้างเงินของธุรกิจ ตรงไปตรงมาเลย ถ้ารัฐบาลสร้างเงินหรือปริ้นเงินเร็วกว่าธุรกิจเงินเฟ้อเกิดขึ้น สิ่งที่ต้องทำคือว่าหนึ่งลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาล แล้วเพิ่มอัตราของการสร้างของธุรกิจ สร้างความเจริญของให้เอกชนแล้วก็เลยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Doge อีลอนก็เลยทำ Doge ขึ้นมา เพราะว่าเขาอยากจะลดค่าใช้จ่าย กลับไปในเมื่อกี้นะครับ ธุรกิจมีรายจะมีรายได้แล้วก็รายจ่าย
ค่ะ
ปัจจุบันธุรกิจอเมริกา รัฐบาลอเมริกาเป็นเปรียบเทียบเหมือนเป็นธุรกิจที่รายจ่ายมากกว่ารายได้ มันมี gap ตรงนี้อยู่ เพิ่มรายได้ เพิ่มรายได้คืออะไรครับ เพิ่มภาษี คุณคิดว่าประชาชนยอมไหมเฮ้ย แวตโดน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประชาชนยอมไหมไม่ยอม อยู่ดีเพิ่มภาษี เพราะรายได้ของรัฐบาลมีแค่ทางเดียวนะ ภาษี ผมบอกว่าเฮ้ยผมเพิ่มภาษีคุณ คุณยอมเหรอ ไม่ยอม
อืม
สมมีแค่ทางเดียวครับ There's only one way
อืม
คือสิ่งที่อีลอนทำอยู่ it's, it's not like rocket science นะ it's only there's only one way คือลดค่าใช้จ่าย เพิ่มเพิ่มรายได้ไม่ได้ so ยังไงก็ได้ก็ต้องลดค่าใช้จ่าย ให้มันเทียบเท่ากัน ซึ่งลดค่าใช้จ่ายมันมีสอง trillion deficit ใช่ปะหน้าที่ของอีลอนคือลดหนึ่ง trillion ให้ได้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากอ่าจาก fraud เอ้ยอีลอนพูดหลายรอบนะมันมี
ค่ะ
fraud เยอะมากนะครับเราเราเรายังโอนเข้าสู่บัญชีที่คนตายไปแล้ว หรือว่าโครงการที่ไม่มีตัวตนแล้ว เยอะมากๆนะครับลดค่าใช้จ่ายคืออะไรครับแล้วลดค่าหนึ่งในหนึ่งในวิธีการลดค่าใช้จ่ายที่หนักหน่วงที่ง่ายที่สุดคืออะไรรู้ป่ะคุณรู้ไหมครับว่าค่าใช้จ่ายของรัฐบาลอ่ะส่วนใหญ่คือที่อะไร
พนักงาน
พนักงานสดตรงตัวที่สุดนะ ลดงานของข้าราชการ บางกระทรวงเนี่ยไม่จำเป็นนะ กระทรวงการศึกษามีไปทำไม กระทรวงการเดินทางมีไปทำไม กระทรวงท่องเที่ยวมีไปทำไม กระทรวงเกษตรกรมีไปทำไม พวกนี้ไม่เห็นต้องมีกระทรวงเลย ยุบให้หมดเลย ยุบให้หมด เพราะกระทรวงการศึกษาไม่ได้พัฒนาการศึกษา ไม่เคยพัฒนาการศึกษาเลย อย่าว่าแต่พัฒนาเลย กระทรวงการศึกษาจำกัดการศึกษาด้วยซ้ำไป คือลองดูนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับหนัง หนังเรื่องหนึ่งอะเมื่อก่อนอะร้อยปีที่แล้ว วิธีของ entertainment วิธีของการหาความบันเทิงคืออะไร คือเราไปดูละครเวที ละครเวทีก็ evolve มานะ เมื่อก่อนแบบโอ้โห มีแสงฉายแล้วเป็นเงามือว่ากันไปนะครับ over time อ่ะ มันกลายเป็นหนัง มันกลายเป็น music musical ก่อน แล้วกลายเป็นหนัง หนังทุกวันนี้มี ซี จี ไอ หนังอะไรว่ากัน เดี๋ยวจะ evolve เป็นซีรีส์ แล้วตอนนี้ evolve เป็นเกม
อืมคือมันมันมีพัฒนาการมันยังมีพัฒนาการ
immerse โอ้โห โคตรโคตรใช่
ค่ะ
ทุกวันนี้คุณขายแบบละครเวทีโง่ๆหนึ่งขายไม่ออกนะ เพราะคนมาตรฐานสูงขึ้น เฮ้ย ขนาดทุกวันนี้ดูหนังเนี่ย Snow White มาเนี่ย โอ้โห budget สูงมาก ไม่มีคนดูนะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามาตรฐานสูงสูง เฮ้ย อยู่ลงทุนมหาศาล แต่ว่าหนังดีเปล่า พล็อตดีเปล่า คือมาตรฐานของคุณสูงมากๆอ่ะสำหรับหนังนะใช่ไหมเพราะเราเห็นว่า เฮ้ย เพราะเพราะมันแข่งกันเรื่องของ creative หนังอะไม่มีกระทรวงหนังนะ ไม่มีอะไรเบรกหนังนะ
มันยังมีความพัฒนาการได้ไม่ถึงขนาด
แต่คุณรู้ไหมวิธีการศึกษาร้อยปีแล้วย่อสองร้อยปีเป็นยังไง วันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น ก็ยังเป็นคุณครูคนหนึ่งอยู่ในหน้าเพดาน นักเรียนนั่งอยู่สองร้อยคน สอนอะไรสอนอะไรใหม่ได้ไหมอ่ะสอนคลาส เอ ไอ ได้ไหมไม่ได้อ่ะสอนคลาสการเงินไหมได้ไหมไม่ได้อ่ะสอนคลาส credit card ได้ไหมเอาไม่ได้สอนสอนสอนคลาสว่าเงินคืออะไรได้ไหมก็ไม่ได้
อืม
สอนยูทูบเบอร์ได้ไหมอ่ะก็ไม่ได้ สอน TikToker Content Creation ได้ไหมไม่ได้ทำไมครับ เพราะทุกคลาสต้องเซ็นด้วยกระทรวงการศึกษา so ห้องเรียนไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ ลองสังเกตเห็นนะทุกอย่างในรอบตัวเราเปลี่ยนหมดเลยนะการเดินทางเปลี่ยนนะอ่ะเมื่อก่อนไม่มี Grab ตอนนี้มี Grab ละ ออฟฟิศเปลี่ยนนะเมื่อก่อนเป็น cubicle ตอนนี้มี co-working space เปลี่ยนนะ แต่ห้องเรียนไม่เคยเปลี่ยนเลยหนังเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนเป็นเพราะอะไรครับกระทรวงการศึกษากระทรวงการกระทรวงการศึกษาจำกัดการศึกษา อย่าว่าแต่จำกัดเลยเบรกเบรกการพัฒนาของการศึกษา so Elon Musk เลยบอกว่ายุบแม่งเลย สิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นคือว่าทำให้การศึกษามัน นักเรียนอยากไปอ่ะ ทุกวันนี้นักเรียนโดดเรียนอ่ะอยู่ว่าเราอ่ะ ชี้ชี้ผู้ร้ายผิดคน นักเรียนโดดเรียนอย่างเงี้ยไม่ตั้งใจเรียนอย่างเงี้ยนักเรียนไม่ดี มีกี่คนบ้างบอกว่าโรงเรียนมึงไม่ดี ไม่เหมือนกับแบบผมมีหนังที่ไม่สนุกอ่ะแต่ผมบังคับให้คุณดูอ่ะคุณว่าคุณผิดหรือหนังผิด
ค่ะ หนังสิ
อ่ะตอนนี้คุณบอกว่าหนังผิดแล้วทำไมมันสองมาตรฐานล่ะตอนนี้คุณตอนนี้นักศึกษาไม่อยากเข้าห้องเรียนอ่ะทำไมเราคุณถึงเราถึงไม่โทษโรงเรียนเราถึงโทษนักศึกษาล่ะ
ค่ะ
ไม่ตั้งใจเรียนแย่มากเด็กดื้อเอามือมาดิทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไมเราถึงสองมาตรฐานการศึกษา ทำไมการศึกษาไม่ทำให้มันเหมือนเกมเลยอ่ะเด็กเคยบ่นเล่นเกมไหมไม่เคยทำไมเราไม่ทำให้สอนประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เมืองเป็นเกมเลยอ่ะ แบบเรียนรู้แบบไม่รู้ตัวคุณรู้ไหมครับว่าเกมอ่ะซับซ้อนนะ ผมไม่รู้ว่าคุณเคยเล่น .A ไหมนะ .A เคยเล่นไหม .A เคยเล่นไหม เกม .A อ่ะ .A เนี่ยซับซ้อนนะฮีโร่มีเป็นร้อยกว่าตัว item มีกว่าร้อยกว่าอัน combination combo teamwork map patch มันเปลี่ยนโอ้โหซับซ้อนมากอะ แต่ว่าเด็กพยายามที่จะเรียนรู้เพราะมันน่าสนใจอะแต่การศึกษาถามหน่อยว่า สามสาม angle ร้อยแปดสิบองศาคุณสนใจเหรอ เฮ้ยเรามาดู pi r square ของถ้วยกินไม่เอาไม่ แค่คิดก็จะอ้วกแล้ว
คือคือการศึกษาเนี่ยสำคัญใช่ไหมแต่ว่าคือกระทรวงที่มาควบคุมดูแลเนี่ยมันไม่มันไม่ทำให้การศึกษาที่จริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญ
มันทำให้เวลามันค้างเอาไว้ครับ
อ่า ค่ะ
มันทำให้เราไม่พัฒนาครับ
ค่ะ
มันไม่มีการพัฒนาเกิดขึ้นอ่ะ ทุกอย่างในรอบตัวเราพัฒนาครับยกเว้นห้องเรียนห้องเรียนไม่เคยเปลี่ยนเลย ทำไมห้องเรียนยังเป็นวิธีเดิมอ่ะ
ค่ะ
นี่ลองจินตนาการผมผมบังคับให้คุณดูหนังแบบ ร้อยปีแล้วดิแบบดูละครเวทีแบบโง่ร้อยปีแล้วอ่ะคุณก็ไม่ยอม
แต่นั่นคือนี่คือสิ่งหนึ่งที่คุณ Elon Musk ทำก็คือพยายามที่จะยุบอะไรที่มันไม่มีประสิทธิภาพ
ยุบกระทรวงยุบกระทรวงยุบกระทรวงไล่ออกข้าราชการเพราะหลายๆข้าราชการอะวันวันไม่ทำอะไร
ค่ะ
นะวันวันวันไม่ทำอะไรแล้วก็บอกว่า work from home ใช่ไหมไม่ต้องเอาเอากลับมาซะแต่ถ้าคุณก็ต้อง report ว่าคุณทุกวันคุณทำอะไรถ้าคุณไม่ถ้าเราคุณยังไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่เนี่ยคุณไปซะ
อืมแต่มันทำให้เขาถูกแอนตี้หนักเลยค่ะคุณ ซี เค
แล้วไงอะเงินภาษีประชาชนอะ มันเงินภาษีประชาชนอะ anti อะไรอะเราจ่ายภาษีนะลองจินตนาการคุณคนอเมริกันคุณจ่ายภาษีอะคุณจ่ายภาษีกับอะไรอะ คุณจ่ายภาษีเพื่ออะไรอะ คุณจ่ายภาษีมัน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยไอ้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยถามหน่อยว่าสุดท้ายแล้วเงินมันไปไหนอะมันไปสิ่งที่มันไม่ได้พัฒนาชีวิตคุณอะ มันแฟร์สำหรับคุณเหรอมันแฟร์สำหรับประชาชนเหรอ เขาไม่แฟร์เลย
ดังนั้นคุณ ซี เค บอกว่าคุณ Elon Musk เนี่ยเขาเดินมาถูกทาง
ถูก ถูกทางถูกมากเขากำลังทำสิ่งที่ไม่มีใครเคยเคยกล้าทำไอ้โจไบเดนเนี่ยแย่ที่สุดแล้ว บอกคุณเลยโจไบเดนแย่ที่สุดแล้ว ไม่ผมอยากจะบอกว่าเราควรชื่นชม Elon Musk เขาไม่ทำเพื่อ Tesla นะเขาทำเพื่ออเมริกาจริงๆ เขาเข้าใจว่าเขากำลังเอาเวลาของเขาที่มีคุณค่า มาพยายามพัฒนาอเมริกานะเขาไม่ต้องทำสิ่งนี้ก็ได้แต่เขาทำสิ่งนี้อยู่อะทำเพื่อชาติอะคุณรู้ไหมถ้าเขาไม่ทำสิ่งที่เขาทำอยู่อเมริกาเจ๊งนะ ดอกเบี้ยจ่ายมากกว่า เงินที่ลงทุนกับตัวเองอะบ้าว่าบ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่า That's just it's common sense เผาเลยเผารถผมไม่เชื่อหรอกผมบอกตรงเลยผมเชื่อคนส่วนน้อยคนส่วนน้อย ถ้าคนส่วนเยอะไม่ชอบอีลอนอีลอนไม่ชนะเลือกตั้งหรอกทรัมป์ไม่ชนะเลือกตั้งหรอกเจ็ด swing state นะ all I have to say เจ็ด swing state numbers don't lie เจ็ด swing state เลือกทรัมป์
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ